สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้ทางช่องมาอัปเดตเกี่ยวกับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะยังติดตามข่าวสารนี้อยู่นะคะ เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ล่าสุดเลยนะคะ ใช้จ่ายผ่าน สอง ช่องทาง โอนตรงหมดทุกคนที่เข้าหลักเกณฑ์นะคะ หลักเกณฑ์จะมีอะไรบ้างนะคะ เนื้อหาข่าวจะเป็นยังไงบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ทางช่องอยากจะขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องด้วยนะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องนะคะ เห็นว่าทางช่องทำคลิปดีมีประโยชน์ ช่วยแชร์ช่วยบอกต่อกันออกไปให้ด้วยนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเงินดิจิทัลนะคะ ที่เป็นประเด็นและคิดว่าหลายๆคนนะคะ ก็ยังเกาะติดกันอยู่อย่างต่อเนื่องเลยเกี่ยวกับข่าวเรื่องนี้นะคะอัปเดตเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทล่าสุดนะคะ สามารถใช้จ่ายผ่าน สอง ช่องทาง โอนตรงได้ทุกคนนะคะ ที่เข้าหลักเกณฑ์ ความคืบหน้านะคะ ก็ยังคงเป็นประเด็นที่ทุกคนเกาะติดอย่างต่อเนื่องเช่นเดิมนะคะ เพราะรัฐบาลเคยประกาศไว้ชัดเจนว่านโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจดังกล่าวจะเป็นการแจกเงินให้ประชาชนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปเพื่อนำไปใช้จ่ายร้านค้าภายในรัศมี สี่ กิโลเมตรตามทะเบียนบ้านนะคะ แต่ก็ยังเป็นข้อสงสัยนะคะ ที่หลายคนสงสัยว่าหากทะเบียนบ้านอยู่คนละที่กับที่อยู่ปัจจุบัน จะต้องทำเรื่องย้ายที่อยู่ใหม่หรือเปล่านะคะ หรือว่าจะต้องทำยังไง จะมีความเป็นไปได้ที่จะมีการปรับรัศมีให้กว้างขึ้นกว่าเดิมหรือไม่นะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะ สำนักประชาสัมพันธ์เขต เจ็ด กรมประชาสัมพันธ์นะคะ ได้รายงานว่าคณะรัฐมนตรีได้มอบให้กระทรวงการคลังนะคะ จัดทำข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับกฎกติกา รวมถึงรายละเอียดปลีกย่อยเพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลก่อนที่จะนำเสนอสู่ที่ประชุมครม.นะคะ เพื่อขอให้มีการพิจารณาและอนุมัติต่อไป โดยคาดว่าก็จะอยู่ในระยะเวลา สองถึงสาม สัปดาห์นี้ก็จะมีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะแต่ที่แน่ๆเลยนะคะ ที่ทางรัฐบาลได้ยืนยันชัดเจนแล้วก็คือจำนวนเงินนะคะ จำนวนเงินนี่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ ตั้งแต่ออกนโยบายนี้มาก็คือ หนึ่งหมื่น บาท จะถูกโอนให้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ อันนี้เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าจะอยู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือกุมภาปีหน้านั่นเองนะคะโดยที่ทุกคนจะไม่ต้องลงทะเบียนเลยนะคะ ไม่มีการลงทะเบียนอะไรใดๆทั้งสิ้น ทุกคนจะได้หมดนะคะ โดยรัฐบาลจะยึดตามเลขบัตรประชาชนนั่นเองนะคะ สำหรับผู้ที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป ไม่ว่าจะอาชีพไหน รวยหรือจนนะคะ ก็มีสิทธิ์ได้หมด หากเข้าหลักเกณฑ์นะคะส่วนจะนับอายุ สิบหก ปีตั้งแต่เมื่อไหร่นั้นก็ต้องรอประกาศอีกครั้งหนึ่งนะคะ และสำหรับวงเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ที่รัฐบาลจะโอนตรงนะคะ ให้กับประชาชนก็มีอยู่ สอง ช่องทางเลยนะคะ ก็คือผ่านแอปพลิเคชันในมือถือ ซึ่งจะมีการออกแบบแอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งตัวนะคะ ที่ไม่ใช่แอปเป่าตังนะคะ แอปเป่าตังนี่คือก็จะเป็นของรัฐบาลเก่านะคะ ซึ่งแอปนี้นะคะจะโดนสร้างขึ้นมาใหม่ทางรัฐบาลก็ยังไม่ได้บอกว่าแอปนี้มีชื่อว่าอะไรและจะใช้ยังไงนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะในการโอนเงินในการใช้เงินนะคะ ก็คือใช้จ่ายผ่านบัตรประชาชน โดยนำบัตรประชาชนไปที่ร้านค้าและสแกนซื้อสินค้าได้เลยนะคะ ภายใต้วงเงินคนละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ สำหรับการใช้จ่ายนะคะก็ใช้จ่ายได้ตามร้านค้านะคะที่ร่วมโครงการแล้วก็ตามห้างสรรพสินค้าไม่ว่าจะเป็นแมคโครโลตัสนะคะ ซี เจ เซเว่น อันนี้ใช้ได้หมดเลยนะคะ ส่วนสินค้าที่ไม่สามารถใช้จ่ายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทได้นะคะ ก็จะเป็นสินค้าที่เกี่ยวกับพวกอบายมุขนะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้หนี้ปิดหนี้ได้ และที่สำคัญเลยห้ามแลกเป็นเงินสดนะคะ ห้ามซื้อสุราหรือของมึนเมานะคะที่สำคัญจะใช้ระบบบล็อกเชนใช้จ่ายเหล่านี้ ระบบจะไม่มีหน่วยงานตัวกลางนะคะ ข้อมูลของผู้ใช้งานกว่า ห้าสิบ ล้านคน จะถ่วงดุลกันเอง สามารถตรวจสอบได้ว่าใช้เงินไปกับอะไรบ้างนะคะ ฉะนั้นจะช่วยควบคุมการใช้เงินผิดวัตถุประสงค์ได้ดีนะคะ ส่วนเรื่องรัศมีการใช้จ่ายภายใน สี่ กิโลเมตรตามทะเบียนบ้าน หรือพื้นที่อำเภอนั้นต้องรอการสรุปอีกครั้งนะคะ โดยมีเวลาใช้เงินนี้นะคะ ก็คือ หก เดือนตามที่เคยเสนอข่าวมาแล้วนะคะ หลังจากที่เงินเข้านั่นเองนะคะ คือเรื่องรัศมีเนี่ยยังไงก็ต้องขยายแน่นอนนะคะ เพราะว่าอย่างที่ทราบๆกันอยู่ว่าแต่ละพื้นที่นะคะ เราอยู่ในประเทศเดียวกันก็จริง แต่ภูมิประเทศของแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ เพราะอย่างบางคนอยู่ในเมืองออกมาก็คือเจอเซเว่นเลย เจอโลตัส เจอบิ๊กซีเลยนะคะ แต่ว่าบางพื้นที่นะคะ อย่างอยู่ต่างจังหวัดอย่างนี้นะคะ เราออกมาเจอทุ่งนานะคะ ก็ไม่รู้ว่า สี่ กิโลเมตรเนี่ยคือมันจะมีร้านค้าอยู่หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ต้องมารอฟังข่าวกันอีกที คิดว่ายังไงก็ต้องปรับแน่นอนนะคะ เพราะไม่งั้นมันก็เอาเงินมาก็ไม่สามารถที่จะไปใช้ทำอะไรได้เลยนะคะ เงินก็อยู่แบบนั้นโดยสูญเปล่าไปนั่นเอง และระยะเวลาก็ได้ใช้กันแค่ หก เดือนเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะก็บริหารไว้เลยว่า อ่า เราจะจับจ่ายใช้สอยยังไงนะคะ และเรื่องในการที่จะนำไปซื้อสินค้านะคะ ก็เป็นพวกสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ ข้อห้ามหลักๆเลยในการใช้เงินนี้นะคะ ก็แค่อย่าไปซื้อสินค้าที่เป็นอบายมุขนะคะ เหล้าเบียร์บุหรี่ อันนี้ซื้อไม่ได้ ใช้หนี้ไม่ได้ ปิดหนี้ไม่ได้นะคะ แล้วก็แลกเป็นเงินสดไม่ได้เท่านั้นเอง นอกนั้นยังไม่มีข้อกำหนดนะคะ ยังไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การนำไปซื้อโทรศัพท์มือถือซื้อทอง จ่ายค่าทงค่าเทอมเติมน้ำมันอันนี้ต้องใช้ได้แน่นอนนะคะ เพราะว่าข้อกำหนดข้อห้ามมีแค่นั้นจริงๆนะคะ วางแผนเตรียมรอไว้เลยนะคะ บ้านไหนมีคนเยอะนะคะ ก็ได้เงินเป็นจำนวนเยอะนะคะ ว่าเราเอามารวมกันแล้วสามารถที่จะเอาไปซื้อของ สามารถเปิดร้านค้าขายของได้เลยนะคะ ถ้าบ้านไหนมีแบบอ่าพ่อแม่พี่น้องอยู่รวมกันหลายคนนะคะ เราก็สามารถไปซื้อพร้อมกันได้ หรือจะทยอยใช้ทีละคนทีละคนนะคะ แต่ระยะเวลาของทุกคนมีเท่ากันคือ หก เดือนเท่านั้น หลังจากที่เงินนี้นะคะ เราได้รับมาแล้วนะคะ อย่างสมมุติว่าประกาศให้ใช้ หนึ่ง กุมภานะคะ เขาก็จะนับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาไปในระยะเวลา หก เดือนนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตั้งตารอนะคะ รอวันที่จะประกาศใช้อย่างแน่นอนนะคะ ว่าเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ และส่วนเรื่องแอปพลิเคชันนะคะ ขอย้ำเตือนกันอีกครั้ง แอปพลิเคชันตัวนี้จะสร้างขึ้นมาใหม่นะคะ โดยรัฐบาลจะสร้าง การทำงานนี้จะผ่านระบบบล็อกเชนนะคะ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้ยังไม่ได้เปิดตัวว่าชื่อแอปพลิเคชันอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นใครมาหลอกให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับเงินดิจิทัลวอลเล็ตณตอนนี้บอกเลยว่าเป็นมิจฉาชีพนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยนะคะ รอฟังข่าว รออัปเดตข่าวกันไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะถึงวันที่กำหนดแจกเงินจริงๆนะคะ และเงื่อนไขตรงนั้นก็น่าจะชัดเจนแล้วว่าจะใช้ได้ยังไงกันแน่นะคะ เพราะตอนนี้นะคะ ไม่มีแอปพลิเคชันไหนมาให้โหลดเกี่ยวกับเงินดิจิทัลวอลเล็ตรออย่างเดียวรอฟังข่าวนะคะ อย่าไปกดลิงก์อย่าไปกดโหลดอะไรทั้งสิ้นนะคะ ใครให้ทำบอกเลยปฏิเสธเลยนะคะ ว่าไม่ทำรอรัฐบาลประกาศอย่างเดียวนะคะ คลิปข่าวสารนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเว็บไซต์สนุกด้วยนะคะ ที่ได้ลงข้อมูลข่าวสารดีๆไว้นะคะ แล้วก็ทางช่องได้นำข่าวสารดีๆนี้มาอัปเดตบอกต่อให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดในการรับชมข่าวสารดีๆจากทางช่องนะคะ อย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งของทางช่องไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ